จากปากมันตัวนี้
ผักดอง ส้มผัก
ชิมกระเจ้าหลายคนชิมอยู่เนาะ
หรือว่าผักส้มผักของเราบ้านเรานี่เนาะ ได้กะละมังหนึ่งพี่น้อง มันบ่หลายโพดบ่
อ๋อเป็นเนาะเนาะ ลายบ้านเฮาทำนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้าสบายดียามแลงจ้า อันนี้นะ
จ้าสบายดีพี่น้อง
ผักดอง ผักดองอันผักกาด เออผักกะหล่ำกับผักบัวพี่น้อง ซื้ออัน ซื้อมาแต่สวรรค์นะอีแม่คันสมผักไปขาย เป็นแล้วพร้อมกินได้เลย
หนำน้อยไปจังเนาะ นี่บ่หนำ
มา ไปขวดใส่ สิเฮ็ดอัน ถุงละซาวบาทเนาะ ถ้าสิเฮ็ดถุงละซาวบาทเลยนะเดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้ สิได้จักถุงเด้ ซื้อผักมาสองโล
มันจะหยิบไปทุ่งลูกง่าย
สิเบิดบ่เบิดเนาะอีแม่ไปเฮ็ดขายนี่
เอามาแม่ที่เฮ็ดเองลูก นี่ แม่ใช้ทงมือเลย
ถุงละซาวบาท บ้านเฮาเขาก็ขายส่ำนี้แหละซาวบาท ใช่เลยอย่าง
พี่
เอาขึ้นมาพี่ สะอาดแน่นอนจ้า
เดี๋ยวสิตักใส่น้ำแต่ตักแต่ตอนมันมา
อืม
เขามัดอะไรวะให้มันเป็น อันงามๆอยู่เทิงอะนะ สมผักกาด
เอามาเบิ่งสิมัดให้เบิ่ง
เบิ้งเบิ้งเจ้าคือนั่งโต้งอยู่คือเดี๋ยวแม่ไปนั่งขาบุไป เอามาใส่ขาง พูนไปขางเอื้อยคุณเข้าใจอยู่ เออ
เอาใส่เลย
ใส่ยัง เอาพริกนะ
เออ ใหญ่หลายขึ้นหลายขึ้นอยู่
มันลายโพดได้ พวกหลายๆหนึ่งสาวบาทนะ
เรายุบหลายขึ้นหลายขึ้น
โอ้ปวดหัวพี่น้องเอ้ย เมื่อยอันซ้ำพ่ออัน ซ้ำพ่ออัน ซ้ำว่าสิเปิดห้านก็มีดราม่ากระกระกระโดดเลย
นี่เราสับเลยสับ
เฮาก็สิเปิดห้านของเฮาก็แค่นี้ก็คือจังว่ามีดราม่าเนาะ ไผก็จักมีรายได้ของครอบครัวก็บ่ได้อิหยังเนาะ ก็ซ้ำพ่อสิเปิดห้านอยู่เรือนเจ้าของก็เป็นประเด็นใหญ่เนาะ ก็ยังมีเด็บดราม่าเนาะโอ้ เหนื่อยเด้ อยากสิไปขอเงินคนอื่นมาเฮ็ดเนาะไผบ่เข้าใจแล้วก็บ่จักสิว่าแล้วเอื้อยเจ้าเฮ็ดคือได้ทงยาว
มันสิยากเลย
เขาเฮ็ดคือได้ส่ำนี้
เฮ็ดแต่ละอย่างเพื่อสิลงทุนมันสิน้อย
อันนี้นะ เก้าหกสี่สิบห้าสิบสองห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบพันลงทุนนี่เจ็ดสิบพันได้ซื้อมาเนี่ยมันหลายโผล่ไปจากจักมันยังอีก
แล้วก็คล้องใส่ แล้วก็คล้องใส่โอเคอยู่ดอก
นี่ได้บ่พอหน่อย
อีแม่บ่ได้ออกหน้ามื้อนี้เพิ่นไปอันห่อขนมอยู่เฮือนเสี่ยวเพิ่นใส่น้ำหมวกบ่แม่อันนี้
มือละ หมดใจ
ว่าสิถ่ายตอนขั้นนะมาบ่ทันพี่น้อง
เอาพลิก
อ๋อลืม
นี่นี่ร้อย
ทงใส่ทงบ่ใส่
หันมาเจ้าดึงแล้วนี่
ใช่
ดึงแล้วนี่แล้วก็พับพับดึงแล้วนี่
นี่
เออพับลงพับลงเออดึงเข่งๆแล้วพับอีกรอบหนึ่งเออแล้วก็ค่อยม้วนม้วนทั้งสองเอ็นด้านเดียวหรือสองด้านเข้ามาหากันนี่นี่
ข้อยน่ะเฮ็ดแบบนั้นอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นน่ะนะ
เจ้าสิม้วนด้านด้านเดียวมาหาหรือเมียนม้วนเข้ามาหาตรงกลางก็ได้
มันยากว่ะเอื้อย
มันสิยากมันบ่ยากเดี๋ยวก็หลุด
ตกละซาวบาทจ้าพี่น้องไอ้เจ้าก่อนนะขายดีเนาะแม่เนาะบ่เหลือเลยเนาะจะไปขายเนาะ
เออบอกเลย
<laughs> อันพับขายคือกันอยู่แต่ว่าบ่คือกันเลยเนาะ
เบิ่ง
ก็ค่อยเสริมใส่ได้บัดเจ้าขายปิ้งไก่ได้แม่มีสมพังนำเนาะ
มือละสองโต๊ะ
มีตำนำ
มือละทงสองทงเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดหลาย
เอาแล้วคนละสองทง
เฮ็ดเทื่อละห้าถุงจังซี้หกถุงเนาะเอื้อยเนาะแบบเราคั่นให้มี
เจ้าก็มาเปลี่ยนมัดยางแล้วนี่มันจังสินี่ดึงก็ไว้นี่นี่เปลี่ยนวิธีมัดยางหรือบ่เปลี่ยนก็มันก็ได้อยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้จักถุงนะจ๊ะเออเจ้าเอาเอากลับด้านแม่นบ่
ทางใดก็ได้กลับมาก็ได้
มันคือหัวงับเข้าในเอื้อย ข้อยนั้น มัดคนละแบบกับเจ้าเนาะ
แบบนั้นมันก็มัดได้คือกัน
แต่ว่ามันเฮ็ดให้ยางมันอันนั้นลงไปเด้ คือความหมายว่ามันบ่ธงใหญ่แต่เราแบบพับลงไปให้มันน้อยบ่ได้นะคนละเป็นแต่แนวนี้
พับอันเดียวก็ได้คันอยากอันนี้ก็ได้
น่ะมันต่างกันเนาะแบบนี้มันธงใหญ่มันคือได้หลายเนาะ แต่มันก็บ่ได้น้อยดอกคือเพิ่มปริมาณขึ้นไปอีกแต่นี่คือว่าได้น้อยเนาะ
เดี๋ยวคันมันคือเจ้ามันก็ได้เลย
อืมน่าคือว่า สองสี่ห้าหกเจ็ด
บ่ให้มือถือมันจะมันสิ
คือเป็นตาได้หลายกว่าเฮ็ดชุดก่อนใช่ไหม
นานเสีย
เฮ็ดชุดก่อนคือได้น้อยเดียวหนึ่ง
ลายมือถือแล้วมันสิเสียไว้ เขตสมผัก
เดี๋ยวก่อนมันอันนี้ต้นหอมมัดหนึ่งบ่แม่นบ่
ต้องเอามือ
คือสอง
สองไหน
เอาท้องคือกัน
สองบ่ เลาะนี่แซ่บกว่าเลาะก่อนบ่จักแซ่บอยู่ได้ซีมึง
เออ รอบก่อนนะมันจางนี่อันหอมจะใส่น้ำหมวกก่อน
มันหอมเลยแม่ อันนี้หอมหอม
อ้าวถ้าจะให้มันหอมกับมันสิยากหยังทุบหมูกระเทียมใส่น้ำ
ใช้มันแห้ง
มันจะหอมทุบหัวกระเทียมใส่ทุกคนบ่ได้ใส่
เออ
ชุดก่อนได้เงินเท่าไหร่
สองร้อยกว่านั่นแหละ
โอ้สองร้อยกู้มาดิ
จักถุงสิบเจ็ดถุงเนาะเนาะเนาะ
ใครก็ถอดกล้วยขายอยู่บ่จัก ถอดกล้วยน้ำมันตุกละเป็นแสน
บ่เราทอดบ่ออกน้ำนี่เราจะทอดอยู่
พอมี พออีเมมีรายได้พี่น้อง ไปทางใดเห็นมันเป็นตาซื้อแล้วก็ซื้อมา เนาะ รถก็มีเด้
บ้านนี้ไปหันปานนี้ถ้ามีมะม่วงวงมันบ่ได้มันถือแถวสวนก็เราก็ซื้อมาไว้ขายนะ
โอ้ยจังหน่อยมักโง่เจแหละนี่นะแม่
ปัญหาอย่างเดียวยังเหลือแต่ท่านแม่ทอนเงินบ่เป็น
อืมปัญหาน่ะก็คือพี่น้องฮู้บ่ ยังทอนเงินบ่เป็นเนาะ อีแม่ยังทอนเงินบ่เป็นเลยต้องสอนเราสอนก็จะเราสิจื้อเด้อบ่ ถ้าเราสิไปซื้ออันจักคิดเลขมาให้เรา บางทีเราบ่อยู่อย่างจังซี่
ได้มือเอา
แต่คิดเลขอะมันง่ายแม่บีบปั๊บๆแล้วก็ออกแล้วสิสอนดอก อีแม่แล้วบ่เป็นหนังสือเลยพี่น้องหลายคนก็สิบ่รู้จักเนาะ น้องหลายตะกี้นั้น น้องหลายแล้วก็เอาน้อง โอ้ยสมผัก ผักดอง ถุงละยี่สิบบาท เดี๋ยวเสี่ยวออกอันเอาไปให้ในแม่น้องเมยกินอยู่หน้าในถุงหนึ่ง
อืมไปตื่มใช่ตัวไหนด้วยนะเขากิน บางทีก็มากินนะกระเทยเออเออมากินมากินเอามาลา สมพักอันนั้นยังยังอย่าลืมเลยหน่อย ผักกระทง
นับในบอกเลย
เบิ่ง เอาใส่ในพริกนะลืมใส่พริกนะ
ยัง ทงใส่ทงบ่ได้ใส่พริกก็ได้
ใส่กูทงอะไรทงมาใส่ก็ลายทงเลย
ใส่ใส่
อ้าว
ใส่สองหมากสองหมากก็พอ
นี่ ดึงให้มันอันนี้เข่ง
สองพับ
ๆใส่ก็ได้
เออขอยผัดเกี่ยวเขา ข้อยจะเฮ็ดแบบที่ข้อยเคยเฮ็ดนะมันถนัดดีแต่ว่ามันสั่นเนาะ ข้อยเคยเฮ็ดนะมันถนัดแต่ว่ามันสั่น
เนาะ
ขาดบ่ สมผักบ้านเฮานะเนาะ พูดเอิ้นผักดองเบื่อ
เขาเห็นชมพักเขาบริปาหันเป็นเลยเขาขันกลางคืนดึกๆเขาขันซื้อมาเขาขายเลย
อืมจะหักปลามันเป็น กินได้อีดอกบางคนเขาจะพอดีกินนั่นก็บ่ได้สมแฮงนั่นก็เป็น
อืมใส่ตู้เย็นพอดีเลยไปไปไปบ้าน
ขายดีนะอยู่แนวกิน
เอาไปทง
ข้อยบ่ลือไอ้เฮ็ดแบบเจ้านะ
เฮ็ดตามเจ้าถนัดก็ได้
เนาะ
ให้ไปไงแล้วมากินในจักทงหนึ่ง
เจ้าถนัดก็ได้
เอาพอเจ้ามากินในทงหนึ่ง
กับ
เฮ็ดแล้วพู้นแหละ
ได้ แล้วใช่ไหม
บ่อ้อยก็ยังเฮ็ดอันน่ะอยู่พี่น้องบ่อนอ่างสิเอาปลานิลลงนั่นแหละ ถ้าเราบ่ได้เลี้ยงเด้อพี่น้องถ้าว่าเราบ่ได้เลี้ยงปลาสิเอาปลานิลมาลงเนาะ เฮ็ดแล้วเราเฮ็ดเป็นอ่างจังซี้แล้วไปเอาปลานิลนำเขามาลงเป็นโตจังซี้นะ แต่เอาเฮ็ดไว้เนาะเอาลงยามใดก็ได้ดอก เดี๋ยวสิเอา มื้อให้ปู่กินแน่ทงหนึ่ง โอ้ยได้หลายถุงแม่ ปู่มาเฮ็ดซอยก็บอกอยู่นอก
แนวขีบนะเอาออกให้เขา
ดีที่ยัง มีคน
ขีบนะออกให้เขาส่วนขีบ
ปรึกษาอย่างจั่งซี้เนาะ ดีที่ว่าเพิ่นก็ยังมีพ่อเนี่ยพี่น้องมาซอยลูกจั่งซี้ลูกยังบ่ทันเป็นเด้
เป็นอยู่หาบ่ได้ช่อยยังบ่ทันได้ช่อยแม่ก็ได้ คนดินทรายสำนั้นเท่านั้น เคยเฮ็ด เคยผสมปูนมาอยู่ เฮ็ดดินเฮ็ดดินบล็อกเด้
อาชีพอันเฮ็ดบล็อกบ่
ตะกี้เฮ็ดบล็อก ตีสี่ก็ลุกไปค้นค้นไว้
รับจ้างเฮ็ดบล็อก
มากินข้าวเจ็ดหกเจ็ดโมงก็ไปแล้วเนาะไปแต่เช้า
ปีอัน
แล้วก็หาสี่สี่โมงกว่าห้าห้าโมงแหละ
ปีแม่มาเนาะ
ได้มื้อละร้อย
มื้อละร้อย
อย่างเก่งก็ร้อยเช้า
เอาลืมใส่หมากพริก กะยามันแต่ตัวใส่เขาก็บ่ค่อยเห็นมันเขียวเข้ากัน
อ่ะ
ต้องมาพริกแดง โอ้ได้หลายนะจ๊ะ เอาเห็ดมือนะคือได้หน่อยเนาะ เอ้ย
นับอีกนะ นะ นะ
อันก็ไว้ออกหน้าก็ไม่ได้ใส่ถุงกัน
ใช่แล้วเขากินตื่นเขากิน
จะออกอันหน้าเนี่ยออกไปเกลือหมูแมลง
ตัวชมพักอันนั้นจะย่างอยู่ตัวนั้นนะตัวว่า
ยังเหรอ
เออมาตื่นใส่หน่อย
เอามาคลุกใส่บ่
เออ
รวมกันจะกินเยอะ
เออไป คนละขางแล้วบ่คุกใส่ดอกใส่คนละขางโลด ไปอยู่คุกใส่
นะลืมใส่พริกเลยละ
ใส่คนละขาง
อืม
ได้อีกบ่ฮะได้อีกถุงหนึ่งบ่
เอาบ่นะเนาะ
เอาคือบ่ใส่น้ำแม่
เอาไว้เขากิน เอาไว้เขาเจ้ากินที
เอาไปออกให้แม่น้องเมย
ใส่น้ำไม่ได้นะกู
ให้สมผักบัวน่ะแซ่บสลอยมากมาก
เอาไว้กินในถุงหนึ่ง
มีอันนั้นน้ำเนาะ ก็เอาไว้เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำ
บอกเอาให้แม่น้องเมยกินน้ำใน
เออได้กินอยู่ดอกนี่เอาไปทงนี่ก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าจะคายเบิดดอก
ใส่ใส่กับมันก็ได้เนาะ
จะได้โชคดีกัน ผักดองเด้อจ้าเนาะ
ก็เลยมีธงเอามีธงอะไรมาไว้ต้องห้าบ่ให้บ่ให้
ทงละเก้าบาทพี่น้อง
ห้าบ่ต้องเอาเมื่อยก
ฮะ
ใส่ธง
นับเบิ่งดูเอ้ย
จากธงเนาะ
นางอย่างดิ
อย่างกะติ้วบ้านเฮานะ
เคยว่าเนาะ
มา
ตัก
จะเอาให้แม่น้องเมย เอาไว้ให้ปูทงหนึ่งสิกินเยอะ
นับเบิ่งดู
ไว้ให้ไม่เถากินเนาะไม่เถาเราหมักเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ได้สิบสี่ถุง
เอาร่วมกันมาแบบ
บอกเอาไว้กิน เอาไว้ลูก
สมพังยัง
สมแห้งแล้วว่าจักตัวนี้
อืม
ได้สิบสี่ธงได้จะแม่จะเอาไปขายไปเออคือเป็นเจ้า เอาไปขายเนาะบัดนี้ เริ่มค่ำแล้ว พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะ ไปแล้วจ้าสบายดี
สบายด
สบายีดี
ปวดคอเด้
ตรงละซาวใส่กระต้าบ่แม่